ได้เวลาพาเขาเล่นแล้วอะ ดู <laughs> จุ อันนั้น ที่โดดเหย่งๆเนี่ย ปุ๊บเดี๋ยวมากันเดี๋ยวมาเอาไปเอา ไม่มีวิ่งอ่ะมีแต่กระโดด ตัวเล็กๆนั้นชื่อมีซับ ตัวลายนะคะเป็นแม่ของเด็กรุ่นนี้ที่มี4ตัวนะตัวลายขาวช็อกนะคะ ส่วนตัวพ่อนะคะก็คือตัวขาวดำนะ ต่างๆรอบนี้จ่ายลูกสวยทุกตัวนะ เพราะว่าขนยาวกับขนยาว แล้วแม่ก็ เป็นตัวเล็กพ่อก็ตัวเล็ก ลูกก็คือ จะหน้าสั้น แล้วก็แขนขาสั้น แต่ แขนขาก็จะแข็งก็จะใหญ่ พอได้พ่อกับได้แม่มา จะใช้แม่พันธุ์ทั้งหมด อยู่4ตัวเปลี่ยนกัน อีกตัวหนึ่งกำลังรอนะคะแต่ตรวจดูแล้วน่าจะไม่เกิน2ตัว เพราะว่าเป็นไซส์บิ๊กบึ้มคือไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่อะ จะ มีลูกได้คลอดลูกได้น้อย บางครั้งอาจจะเป็นลูกโทน ความสุขของเขาอะ เราก็จะปล่อยแบบนี้นะคะจนกว่าเราจะทำภารกิจเสร็จนะอาจจะอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงให้เขาปล่อยให้เขาวิ่งเล่นพอถึงเวลาตอนกลางคืนเขาจะได้แบบ ไม่ยุ่งกันไม่หยอกกัน เพราะว่า ชิวาว่าส่วนใหญ่อะ ประมาณ12ชั่วโมงเขาจะนอน12ชั่วโมงจริงๆถ้าเขาไม่มีเพื่อนเล่นเขาก็จะนอนอยู่อย่างนั้น เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตอนเช้าไม่อยากตื่นไอ้ตัวเล็กอะ ข้อเสียของขนยาวนะคะ ก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่ผัดขนนะ เพราะว่าถ้าผัดขนน่ะ เราก็ต้องทำใจให้ได้ บางครั้งน่ะ เราอาจจะเห็นเป็นสีช็อกเข้ม แต่พอเวลาผัดขนน่ะ ถ้า ผัดขนได้ดี พ่อแม่มีพื้นฐานสีช็อกเข้มอยู่แล้ว ก็อาจจะ มีแบบ ผัดขึ้นมาใหม่เป็นสีช็อกเข้มมากกว่าเดิม หรือบางครั้งอาจจะเป็นสีจางลง แต่ถ้าเป็นขนสั้น การผัดขนของเขาอ่ะ มันไม่ได้เหมือน ไม่ได้มีสีแตกต่างมากจนเกินไป เพราะพื้นฐานของเขาอ่ะ จะมี การผัดขนแค่เล็กน้อย แค่เราแบบเอาผ้าเช็ดออก ขนเขาก็จะติด ติดกับผ้าติดกับอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นขนยาว เราก็ต้องมีช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่งต้องรับให้ได้ เพราะว่าบางครั้งน่ะ เราเห็น เอ๊ะ ทำไมขนยาวจัง ทำไมน่ารักจัง พอเวลาที่ ขนเขาผัดอะ ข้างหน้า เขาก็จะค่อยๆหลุดออก บางครั้งก็เหมือนกับแมว จากที่หน้าแบบ เป็น ขนเยอะๆ มันก็จะหลุดออก จะเหลือ อยู่ที่แผงคอ เขาถึงเรียกว่าปีกผีเสื้อ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น ขนยาวเขาก็จะมี ปีกผีเสื้อด้านข้างหู ค่อนข้างสวย แต่ขนสั้นจะไม่มี ทุกที่ก็จะเป็นสั้น แต่จะมีสั้นมากสั้นน้อย ขึ้นอยู่กับ เราใช้แม่พันธุ์แบบไหน ถ้า แม่พันธุ์ที่ขนสั้นแบบสั้นติดหนังเลย ก็จะได้ ผสมกับ ตัวขนยาว ก็จะได้ มาเป็นแบบ ขนจะไม่สั้นไม่ยาวก็มี แล้วก็เป็นขนยาวเลยก็มี มันขึ้นอยู่ว่าการจ่ายลูกของแม่พันธุ์ ว่าน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์จะดีแค่ไหน อันนี้ไซส์บิ๊กเบิ้มของเรานะคะ ตัวเมียก็จะมีขน นี่เขาจะเรียกว่าขนยาว แต่ว่าขนของเขาอ่ะก็จะ ไม่ได้ยาวเหมือนกับตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้อ่ะลักษณะเด่นของเขาคือเขาพยายามดึงดูดตัวเมียด้วยการที่ขนเขาจะยาว มากกว่าตัวผู้ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะขนตัวผู้จะยาวมากกว่าตัวเมีย เพราะว่าเขาจะทำแล้วก็เร่งสีให้มันเด่นกว่า ตัวเมีย เพื่อจะให้ตัวเมียดึงดูดตัวเมียให้เข้าใกล้นะคะ นี่ตัวผู้เรา เราจะเลี้ยง คือระบบปิดนะคะ จะไม่มีพันธุ์อื่นมา เกี่ยวข้องเลย จะใช้เฉพาะพันธุ์ชิวาว่าแต่จะมีแค่สองสาย สายเลือดก็คือสายเลือดของขนยาวแล้วก็ขนสั้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นนะคะ ทาง เราก็จะไปทำภารกิจต่างๆนะ ไปให้เขาเล่นอยู่ตรงนี้แหละ